ศูนย์ปลาสวยงาม BANGKOK FARM เปิดให้บริการมานานกว่า 30 ปี เป็นฟาร์มปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยเนื้อที่กว่า 15 ไร่ เรานำเข้าปลาคาร์ฟจากฟาร์มชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น ปีละหลายพันตัว มากกว่า 30 สายพันธุ์ ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปี เรามีทีมงานมืออาชีพที่เข้าใจและพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่าน เราคัดสรรปลาคาร์ฟสายพันธุ์แท้จากประเทศญี่ปุ่นอย่างเข้มงวด ลูกค้าจึงมั่นใจได้ว่าจะได้ปลาคาร์ฟที่มีสีสันสวยงามและคุณภาพสูงจากเราอย่างแน่นอน เราได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมงานประกวดปลาระดับโลกมากมาย อาทิเช่น งานเอเชียคัพโคอิโชที่มีผู้เข้าร่วมประกวดปลาทั้งหมด 8 ประเทศ ได้แก่ สิงคโปร์ จีน อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไต้หวัน ฮ่องกง ญี่ปุ่น และไทย เราได้รับรางวัล Young Champion และอื่นๆอีกกว่า 10 รางวัล และได้ออกนิตยสาร รายการโทรทัศน์ รวมถึงสื่อต่างๆ อีกมากมาย เราพร้อมบริการและให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าทุกๆท่าน เมื่อปลาของท่านมีปัญหา โดยยึดหลักสโลแกนที่ว่า ซื้อปลากับเรา ติดตามบริการตลอดไป